สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของลูกค้าตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 19 พฤษภาคม 2558 นะคะสำหรับตลาดหุ้นไทยวันนี้คิดว่าน่าจะให้ภาพคล้ายๆกับการเคลื่อนไหว เมื่อวานนี้นะคะ ค่อนข้างจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบแคบทั้งในแดนบวกแดนลบความผันผวนระหว่างวันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าโวลุ่มการซื้อขายเนี่ยถือว่าค่อนข้างเบาบางอย่างเห็นได้ชัดนะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยซื้อขายไปเพียง 3.1 หมื่นล้านบาทเท่านั้นนะคะ ก็เทียบเท่ากับประมาณ 66.6% ของค่าเฉลี่ยทั้งปีเท่านั้นนะคะ แล้วก็การ move ของต่างชาติกับสถาบันในด้านการซื้อขายสุทธิเนี่ยก็ยังอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังประเมินว่า ตัวดัชนีหุ้นไทยวันนี้น่าจะเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบจำกัด upside ค่อนข้างจำกัดนะคะ ยังคงให้แนวต้านสำคัญที่ 1520 นะคะ ส่วนแนวรับสำคัญก็ 1,500 จุดนะคะ ก็ ปัจจัยที่น่าติดตามสำหรับวันนี้คงมาจากปัจจัยภายในเป็นหลักนะคะ เรื่องของ การประชุมคสช.นะคะ เรื่องข้อสรุปการทำประชาพิจารณ์ของรัฐมนตรีของร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะคะ ว่าจะมีการ อนุญาตให้ทำหรือเปล่านะคะ ถ้า จะมีการทำประชามตินะคะ ก็อาจจะทำให้การเลือกตั้งจะต้องเลื่อนออกไปอีกอย่างน้อยราว 3 เดือนนะคะ ซึ่งจากกำหนดเดิมที่จะเกิดขึ้นในช่วงไตรมาสแรกของปี 59 นะคะ ก็อาจจะต้องเลื่อนไปเป็นไตรมาสที่ 2 ของปี 59 นะคะ ในด้านของตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศหลักยังคงต้องจับตาต่อไปนะคะ ทั้งของต่างประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาจีนเองก็ตามนะคะ ของไทยเราเองเนี่ยเมื่อวานนี้เรื่องของตัวเลข GDP ไตรมาสแรกก็ออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ ตรงนั้นก็คงนักลงทุนก็อาจจะ factor in เข้าไปในราคาระดับหนึ่งแล้วนะคะทำให้การย่อตัวไม่ได้รุนแรงมากนักนะคะสำหรับตลาดแต่ว่าถ้าจะมองกันในภาพรวมเองแล้วจริงๆปัจจัยในเชิงบวกที่เด่นชัดที่จะผลักดันการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งเนี่ยค่อนข้างที่จะ อ่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้มอง upside ค่อนข้างจำกัดนะคะ ด้าน downside ก็ประคองตัวที่ 1,500 จุดก่อนนะคะ ถ้าตราบเท่าที่ยังเทรดเหนือ 1,500 จุดกลยุทธ์ระยะสั้นยังขึ้นขายลงซื้อเก็งกำไรเป็นรายตัวต่อไปได้นะคะ แต่ถ้าหลุด 1,500 จุดดู wait and see รออีกรอบหนึ่งก่อนนะคะ สำหรับหุ้นในพอร์ตระยะสั้นเมื่อวานนี้มี take profit ตัวMTLS ออกไปนะคะทำกำไรที่ 4.65% นะคะ ส่วนอีก 4 ตัวถือต่อนะคะ BDMS SF CBG แล้วก็ตัว SPCG นะคะ หุ้นที่มีโอกาสติด cash balance มีแล้ว 1 ตัวนะคะ คือตัว TNPC นะคะ ในกลุ่มหุ้นเด่นมีประเด็นเมื่อวานมี take profit ออกไป 2 ตัวนะคะ คือตัว CPN แล้วก็ตัว CBG นะคะ ส่วนตัว CSS เนี่ยยังซื้อไม่ได้นะคะ ระดับราคาที่เราตั้งต่ำเกินไปนะคะ ก็ถือว่ายังไม่ได้สถานะ วันนี้นำเสนอหุ้นเพิ่ม 1 ตัวก็คือตัว CPF นะคะ ตัวนี้มองในเรื่องของราคาหุ้นที่ปรับขึ้นมารับข่าวงบไตรมาสแรกนะคะ ที่ออกมาดีกว่าคาดตาม จากที่ตลาดคาดนะคะแต่ว่า จากผลการดำเนินงานที่คาดผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะคะ และก็ปรับเพิ่มน้ำหนักการลงทุนอีก 0.27% จาก MSCI เนี่ยจะทำให้ยังมีความน่าสนใจอยู่นะคะก็ให้เข้าซื้อที่ 24 บาทนะคะเราทำกำไร 25 บาทตัดขาดทุนที่ 23.30 บาทค่ะ ส่วนในกลุ่มของ Short Sell นะคะหุ้น SBL ยังคงสถานะต่อนะคะทั้งในส่วนของการ ทำคู่ pair trade นะคะ BH หารด้วย BDMS นะคะ Short Sell ตัว Precious Shipping Short Sell ตัว TTA นะคะ Short Sell Thaicon แล้วก็ Short Sell มั่นคงเคหาการถือสถานะต่อทุกตัวค่ะ ปิดประชุมในส่วนของรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ